อีลิเมื่อกี้มึงบอกว่ามึงเป็นอะไรนะ
ไม่รู้เป็นอะไรไม่ค่อยสบายเลยอย่างเนี้ยนอนก็ไม่ค่อยหลับใจก็สั่นวิววิววิวปวด
บอกว่ามึงเป็นอะไร
ก็ กูก็ขี่รถไปหาหมอ หมอก็ก็คุณคุณยาย กินข้าวได้ไหมก็ได้นะคะ คุณยายทานอาหารครบห้าหมู่หรือเปล่า เออบางทีก็ครบค่ะบางทีก็ไม่ครบ
เออ
เออ นี่ค่ะก็ให้ยาบำรุงแล้วก็ให้กลับมาบ้านคุณยายต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะ แล้วก็พักผ่อนเยอะเดี๋ยวคุณยายก็จะหายเอง กูกลับมาบ้านได้สามวันกูแย่เลยขากูปวดมัน
อ้าว อ้าวทำไมมึงแย่
ก็กูบอกเดินกินอาหารนะตั้งแต่หมู่หนึ่งยันหมู่สามเนี่ยกูตั้งเท่าไหร่แล้วกูก็ รถก็เสีย
เออ
ต้องเดินไปอ่ะ
เออ
กูก็เลยให้เขาพากูไปหาหมออีกเที่ยว หมอคะฉันทานได้แค่สามหมู่เลยสองหมู่ไปไม่ไหวรถพัง